ก็สวัสดีนะคะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับวิดีโอนี้เนี่ยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ในการไปสมัครสมาชิกบัตร Oriental Princess นะคะ ก็หน้าตาที่ได้มาก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ในส่วนของ Oriental Princess พอเปิดออกไปนะคะ ก็จะมีในส่วนของบัตรสมาชิกนะคะ อยู่ในนี้นะคะ ของสมาชิก Oriental Princess ที่จะสมัครเนี่ยก็จะมีอายุในส่วนของสมาชิกเนี่ย2 ปีนะคะ ซึ่งเขาก็แจ้งว่าในส่วนของส่วนลดเนี่ยก็ที่
พฤหัสจะมีทุก
4 ของเดือนนะคะ ก็จะลด 15% นะคะในการที่ซื้อผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็เขาก็จะยังมีในส่วนของปฏิทินนะคะ ไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ดูว่าเดือนไหนนะคะ ที่วันพฤหัสที่ 4 เนี่ยตรงกับวันอะไรนะคะ เราจะได้ไป ที่ช็อปได้อย่างถูกต้องนะคะ การสมัครสมาชิกเนี่ยก็มีค่าใช้จ่าย 300 บาท ซึ่งใน 300 บาทเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในช็อปของ Oriental Princess ได้เลยนะคะ ก็คือสามารถที่จะได้ผลิตภัณฑ์กลับบ้านมาด้วย แล้วก็ได้เป็นในส่วนของสมาชิกของ Oriental Princess ด้วยนะคะ ซึ่งถ้าสมมุติว่าเราซื้อแล้วเกิน 300 บาทเนี่ยก็สามารถที่จะลด 15% นะคะ จากยอดที่เกินเข้ามา แล้วก็สามารถลดในส่วนลดในส่วนของยอดที่เป็น on top จากยอดสุทธิที่หัก 15% ไปแล้วอีก 10% เนี่ยก็จะมีในส่วนของคู่มือของการเป็นสมาชิกนะคะก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะคะในเล่มนะคะ
มีเล่มได้ด้วยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ point ที่สมาชิก จะได้รับนะคะจะต้องทำอะไรยังไงบ้างนะคะ ในส่วนของ point ที่เก็บสะสมแต้มต่างๆนะคะ ก็จะมีรายละเอียดอยู่ในเล่มคู่มือเล่มในส่วนของรายละเอียดสิทธิพิเศษต่างๆ
ตรงนี้ก็จะเป็นนี้ไว้ให้
ของสมาชิกใหม่ที่จะได้รับนะคะ เมื่อสมัครเป็นสมาชิกของ Oriental Princess แล้วที่ยาได้รับมาอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของ
สิ่งที่นะคะ
Oriental Princess Magazine นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น magazine ของ Oriental Princess ซึ่งก็จะมีข่าวสารต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมผลิตภัณฑ์ใหม่ หรือ ข่าวสารอะไรที่ทางสมาชิกจะต้องรับทราบนะคะ ก็จะมีมาให้นะคะ ซึ่งในเล่มนี้เนี่ยมี2สิ่งที่ยาเห็นว่า สมาชิกควรจะต้องรักษาสิทธิ์ของตัวเองไว้นะคะ อย่างแรกก็คือการไปต่อในส่วนของอายุของสมาชิกบัตรนะคะที่มีในส่วนของบัตรสมาชิกของ
คือ นะคะ
Oriental Princess แล้วก็ใกล้จะหมดอายุภายในระยะเวลา 3 เดือนเนี่ยก็ไปต่อบัตรต่ออายุบัตรนะคะก็จะได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆ แล้วก็จะได้รับในส่วนของ palette ลิปสติกนะคะมาด้วยนะคะที่เคาน์เตอร์ทุกสาขาเลยนะคะ เราก็รีบไปต่อบัตรรักษาสิทธิ์ของเราไว้นะคะ ในส่วนของสมาชิกท่านใดที่มีบัตร Oriental Princess อยู่แล้วก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมเกี่ยวกับวันเกิดนะคะต่างๆนะคะ
สองนะคะ
ก็ตรงนี้เนี่ยในส่วนของกิจกรรมวันเกิดก็จะมีในการ รับในส่วนของผลิตภัณฑ์ Fruity Sweet Lip Care นะคะ ตรงนี้ก็คือเราสามารถที่จะเอาบัตรประชาชน แล้วก็ในส่วนของบัตรสมาชิกเนี่ยไปยื่นที่ช็อปของ Oriental Princess ทุกสาขาได้เลยนะคะ แล้วก็รับในส่วนของ Lip Care ตัวนี้ก็จะมีสิทธิประโยชน์ต่างๆนะคะ
แล้วก็ทดลอง
ที่ท่านสมาชิกจะได้รับเพิ่มเติมอีกด้วย ถ้าต้องการซื้อในส่วนของผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมนะคะ และอีกสิ่งหนึ่งที่ยาได้รับมานะคะ หลังจากที่สมัครเป็นสมาชิกในส่วนของ Oriental Princess แล้วก็คือเป็นในส่วนของ แคตตาล็อกนะคะ หรือที่เขาเรียกว่า Beauty Book นะคะ ตัวนี้เนี่ยของยาจะได้มาเป็นในส่วนของปี 2012 ซึ่งในนี้ก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆ ในส่วนของตัวผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ ของ Oriental Princess นะคะก็จะมี detail ข้อมูลทั้งหมดเลยนะคะ แบ่งกับจะเป็นในหมวดของสกินแคร์ต่างๆ เป็นในส่วนของเมคอัพต่างๆ เป็นในส่วนของ body นะคะ เป็นในส่วนของเส้นผมต่างๆ หรือจะเป็นในส่วนของ อุปกรณ์ในการแต่งหน้าต่างๆนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะบอกรายละเอียดทั้งหมดไว้ให้หมดเลยนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของราคาด้วย ซึ่งหลายๆตัวที่ยาดูแล้วเนี่ยยาอยากจะทดลองไปใช้เหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยวอาจจะ พฤหัสที่ 4 ของเดือนนี้เนี่ยในส่วนของเคาน์เตอร์ก็อาจจะได้เจอยานะคะ เพราะว่ามีหลายๆตัวเลยที่ยาไปดูแล้วถูกใจประโยชน์
สิทธินะคะ
ในการสมัครสมาชิกครั้งนี้นะคะ ก็จะยังมีถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2556 นะคะ ยังไงก็ใครที่สนใจอยากจะสมัครสมาชิกเป็นสมาชิกของOriental Princess นะคะ ก็สามารถที่จะไปสมัครได้ที่ช็อปของ Oriental Princess ทุกสาขานะคะสำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอจบวิดีโอไว้แค่นี้นะคะ ก็หวังว่าจะได้รับรู้ในส่วนของข้อมูลนะคะ ที่สนใจนะคะ ยังไงก็ไว้เจอกันในส่วนของวิดีโอครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ